สวัสดีครับ ผมนายวรพจน์ สีนวน รหัส 614104052 วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง Neapolitan 6 Chord หรือ N6 ครับ Neapolitan 6 Chord หรือ N6 นะครับ คือคอร์ดนอกคีย์ที่เกิดจากคอร์ดลำดับที่ 2 ลดลงครึ่งเสียง แล้วก็นำมาทำให้เป็น major และพลิกกลับ 1 ครั้งนะครับ มีหน้าที่ส่งไปยังคอร์ด 5 มี 4 รูปแบบดังนี้นะครับ รูปแบบที่ 1 นะครับ N6 ส่ง 5 นะครับ แบบ Major Key นะครับ คือการนำคอร์ด 2 มาลดลงครึ่งเสียง โดยลดตัวที่ 1 กับตัวที่ 5 ของคอร์ดนะครับ จะกลายเป็นคอร์ด N6 นะครับ แล้วพลิกกลับ 1 ครั้ง การเดินทางของเสียงนะครับ จะส่งไปที่คอร์ด 5 นะครับ โน้ตแต่ละตัวจะเดินไปหาเสียงที่ใกล้ที่สุด หรือเคลื่อนที่แบบโครมาติก หรือ 1 เสียงเต็มนะครับ ยกตัวอย่างคีย์ C คอร์ด 2 นะครับ D F A นะครับนำตัว 1 และ 5 ลดลงครึ่งเสียงก็จะได้ D flat F A flat และพลิกกลับ 1 ครั้งจะได้ F A flat D flat ครับ อันนี้คือรูปภาพในตัวอย่างในแบบที่ 1 นะครับ N6 ส่งไปยังคอร์ด 5 แบบ minor key นะครับ คือการนำคอร์ด 2 มาลดลงครึ่งเสียง โดยลดตัวที่ 1 ของคอร์ดจะกลายเป็นคอร์ด N6 นะครับ แล้วพลิกกลับ 1 ครั้ง การเดินทางของเสียงนะครับ ที่ส่งไปยังคอร์ด 5 นะครับ โน้ตแต่ละตัวจะเดินทางไปหาเสียงที่ใกล้ที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างคีย์ C minor คอร์ด 2 นะครับ จะได้ D F A flat นะครับนำตัวที่ 1 ลดลงครึ่งเสียงจะได้ D flat F A flat และพลิกกลับ 1 ครั้งจะได้ F A flat D flat ครับ นี่คือรูปภาพตัวอย่างใน N6 ในคีย์ minor ครับ ต่อมานะครับแบบที่ 2 ครับ N6 ส่ง 5 แบบมี 164 คั่นกลางนะครับ คือการนำคอร์ด N6 ส่งไปยังคอร์ด 1 ที่มีการพลิกกลับ 2 ครั้ง คอร์ด 1 ที่พลิกกลับ 2 ครั้งจะมีองค์ประกอบคล้ายคอร์ด 5 ครับยกเว้นตัว C ที่คอร์ด 5 จริงๆ จะเป็น B นะครับโน้ตแต่ละตัวจะเดินไปหาเสียงตัวที่ใกล้ที่สุด จากนั้นจะส่งไปยังคอร์ด 5 ครับ อันนี้คือรูปภาพตัวอย่างในแบบที่ 2 นะครับ N6 1 ส่ง 164 แล้วก็ส่งไปคอร์ด 5 แบบที่ 3 นะครับ N6 ส่ง 5 แบบมี secondary คั่นกลางนะครับ คือการนำคอร์ด N6 ส่งไปยัง secondary dominant โดยใช้คอร์ด full dim 7 ของ 5 นะครับ จะทำให้การเดินเสียงเป็นแบบโครเมติก จากนั้น secondary นะครับ จะทำหน้าที่ส่งไปยังคอร์ดที่ 5 ครับ อันนี้คือตัวอย่างในแบบที่ 3 นะครับ N6 full dim ของ 5 ส่งไปยังคอร์ด 5 แบบที่ 4 นะครับ N6 ที่ใช้ 3 รูปแบบก่อนหน้านี้มาผสมกันนะครับ คือการนำคอร์ด N6 ส่งไปยังคอร์ด secondary dominant ครับ แล้วก็คอร์ด full dim ของ 5 จากนั้นส่งไปยังคอร์ด 1 ที่พลิกกลับ 2 ครั้ง แล้วก็จะส่งไปยังคอร์ด 5 นะครับ ซึ่งโน้ตแต่ละตัวนะครับก็จะเดินเสียงไปยังตัวที่ใกล้ที่สุดจะทำให้เกิด การเดินเสียงแบบโครมาติกครับ อันนี้คือรูปภาพ ตัวอย่างที่ 4 นะครับ คือการนำ ทั้ง 3 อย่างมารวมกัน N6 full dim ของ 5 1 6 4 แล้วก็ส่งไปยังคอร์ด 5 ครับ